ถ้าเอาไปทำหนังแอคชั่นระทึกขวัญเนี่ยน่าจะสนุกอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะเนี่ยก็ผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 3จะครึ่งแล้วนะฮะก็หลายคืนแล้วเหมือนกันนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมดีดมากนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมน่าจะผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน หรืออย่างอื่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือนอนไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นข้อดีบางอย่างก็ได้นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยมีเวลาในการอ่านการ์ตูนนะครับผมก็คือนอนประมาณสัก4ชั่วโมงก็ตื่นแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีเวลามาอ่านการ์ตูนนะครับมาทำคลิปรีวิวอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งที่ผมจะมารีวิวในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เล่มที่2ใกล้จะออกแล้วนะครับผมในงานหนังสือของค่าย ned นะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมปีนี้นะฮะซึ่งเรื่องนั้นก็คือเรื่องปรสิตมรณะนะครับซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมเองก็เล็งไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่มันเป็นอีบุ๊กนะครับก็คือรอวันที่เขาจะขายแบบรูปเล่มนะครับ ซึ่งก็มาถึงแล้วนะฮะผมเองก็เพิ่งได้มีโอกาสอ่านนะครับผมเรื่องราวของปรสิตมรณะนะครับก็จะเกี่ยวกับไอบะคิริโกะนะครับที่เธอเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตเป็นดั่งเด็กสาวนักเรียนคนธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าอยู่ๆก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยต้องไปเจอกับคนแบบประหลาดๆนะครับบนรถไฟ ก็คือเธอนะครับผมเจอ คนนะครับที่แบบว่าไม่ปกตินะครับคือแวบแรกเห็นแล้วก็คือไม่ปกติแน่นอนฮะซึ่งไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับเขาก็มาทำร้ายคิริโกะนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้นะครับเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะครับเขาเป็นตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นหายนะของมนุษยชาตินะฮะ ที่โดนรุกรานโดยเหล่าปรสิตแปลกประหลาดนะครับที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของคนนะฮะแล้วก็กลายพันธุ์แบบน่าสยดสยองนะครับผมก็เลยได้ว่าทั้งลายเส้นและก็ภาพเนี่ยจัดเต็มมากๆนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ซึ่งคิริโกะนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดจบของเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันได้ในปรสิตมรณะนะครับ มาพูดถึงความรู้สึกและอ่านจบกันบ้างนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องปรสิตมรณะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแนวนะครับที่เป็นแนวระทึกขวัญสยองขวัญที่เฮ้ยเราไม่ได้อ่านการ์ตูนที่มันให้บรรยากาศแบบนี้มาก็นานแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นการ์ตูนที่มันให้อารมณ์ให้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะอ่านเป็นแนวผี แนว วิญญาณแนวแบบคำสาปอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับแต่ว่าแนวนี้เนี่ยผมก็ ไม่ค่อยเจอแล้วนะหมายถึงว่าถ้าเป็น LC ใหม่ๆเนี่ยหรือว่าการ์ตูนที่ออกใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยเจอแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะพลาดไปเองนะใครที่แบบว่ารู้ว่ามันมีแนวนี้นะครับผมที่มันยังใหม่อยู่และหาซื้อได้ ก็คอมเมนต์มาแนะนำให้บ้างนะครับเผื่อว่าผมจะไปตามอ่านดูอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็นั่นแหละครับหลังจากที่ผมเนี่ยอ่านเล่มแรกจบไปเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันเป็นแนวหนึ่งที่ถ้าเอาไปทำเป็นหนังนี่น่าจะสนุกอยู่เหมือนกันนะก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นแบบง่ายๆนะครับก็คือ ชีวิตธรรมดาธรรมดาของคนคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ๆก็ไปพบพานกับสิ่งเลวร้ายนะครับจนนำไปสู่หายนะระดับแบบว่าควบคุมไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็จะมีหน่วยงานมีองค์กรมาควบคุมดูแลนะครับแล้วก็เราก็จะได้รู้ความจริงในภายหลังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะจากคนธรรมดาธรรมดานะครับที่อยากจะใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยก็ต้องเข้าไปพัวพันกับอะไรบางอย่างที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะเรียกได้ว่าได้รับหน้าที่เกินความจำเป็นนะครับผมซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เป็น signature นะครับของพล็อตแนวนี้อยู่แล้วนะครับที่ตัวละครมันจะ ไปทำอะไรบางอย่างเหมือนเป็นการกอบกู้นะฮะทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจหรือว่ามีความสามารถที่จะไปทำอะไรแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าบทมันให้มาแบบนี้ไงก็ต้องแบบว่าเล่นตามบทอะไรอย่างนี้เนาะและก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆครับของเรื่องนี้ก็คือบรรยากาศที่ดูเป็น แนวสยองขวัญไซไฟนะครับผมก็คือเรื่องนี้นะครับผมมันจะให้อารมณ์แตกต่างจากแนวสยองขวัญอย่างอื่นนะครับผมปกติแล้วเนี่ยแนวสยองขวัญเนี่ย มันจะเล่นเกี่ยวกับความเก่าแก่ของอะไรบางอย่างที่มันแบบว่ารุกคืบเข้าหา สังคมมนุษย์อะไรเงี้ยนะฮะมันจะเป็นอะไรแบบนั้นไปแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นอะไรบางอย่างที่ถูกทดลองนะฮะแล้วก็ควบคุมไม่ได้จนแบบว่า กระจายนะครับผมก็คือมันเป็นปรสิตนั่นแหละครับที่กระจายไปตามที่ต่างๆแล้วก็ไปสิงผู้คนนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยกลายพันธุ์เป็นตัวประหลาดนะครับแล้วก็เขาทำร้ายมนุษย์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะแพร่กระจายไปเรื่อยๆนะครับทำให้แบบว่า มันขยายเผ่าพันธุ์อย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะให้ความรู้สึกเป็นเหมือนกับโลกที่มันเป็นอโพคาลิปส์นะครับที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเต็มไปด้วยบรรยากาศน่าอึดอัดหดหู่นะครับแล้วก็เอาตัวรอดนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เกือบจะลืมพูดแล้วนะฮะก็คือ การเอาตัวรอดนะครับผมเพราะว่าพล็อตแนวนี้เนี่ยการเอาตัวรอดเนี่ยคือขาดไม่ได้เลยนะครับผมมันเป็นแนวที่สร้างความตื่นเต้นให้ได้แบบว่าทุกยุคทุกสมัยนะครับผมก็คือในเอาตัวรอดเนี่ยผมไม่รู้นะว่าคนอื่นอ่านแล้วรู้สึกยังไงนะครับหรือว่าจะชอบกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะฮะการ์ตูนเอาตัวรอดนะครับไม่ว่าจะ เป็นแบบนี้ก็ตามนะครับที่แบบว่าจะมีเรื่องปรสิตเรื่องตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะมาโจมตีมนุษย์นะครับหรือว่าเป็นเอาตัวรอดที่อยู่ในเกาะหรือว่าเอาตัวรอดจากสถานที่แห่งนั้นแห่งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเอาตัวรอดแบบไหนนะครับผมเองก็รู้สึกว่าแนวนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคและก็ทำดีเสมอมาก็คือเรื่องของการสร้างบรรยากาศที่มันกดดันนะครับหรือว่าลุ้นระทึกว่าเราจะโดนจับได้เราจะตายตอนไหนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยผมเองก็เริ่มที่จะเก็บการ์ตูนแนวนี้เยอะขึ้นนะฮะอย่างไอ้การ์ตูนเรื่องฟาร์มพูนคนเนี่ยผมเองก็กะว่าจะเก็บมาอ่านอยู่เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเล่ม2เนี่ยหายากมากนะครับ แล้วอีกอย่างนึงคือ มันจบแล้วด้วยนะครับก็เลยไม่รู้ว่า วิบูลย์กิจเนี่ยจะมีเล่ม2ในสต็อกหรือเปล่านะครับก็ ว่าจะไปทักหาอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะครับผมก็แค่อยากจะบอกว่าในเอาตัวรอดนะครับผมมันเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบนี้นะครับที่เป็นสยองขวัญไซไฟหรือว่าเอาตัวรอดในลักษณะอื่นๆนะครับมันเป็นแนวที่แบบว่าสร้างความตื่นเต้นสร้างความลุ้นให้กับผู้อ่านได้เป็นอย่างดีนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันจะเอาตัวรอดยังไงนะครับแล้วมันจะน่ารำคาญไหมซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นสิ่งที่หลายคนที่อ่านการ์ตูนแนวเนี้ยมักจะคิดตามก่อนที่จะอ่านเสมอนะครับว่าถ้าฉันจะอ่านเล่มแรกเนี่ยมันจะมีตัวละครแนวนี้เปล่าวะนะครับผมซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีแทบทุกเรื่องเลยนะครับที่มันเป็นแนวนี้ที่ตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะดูน่ารำคาญแปลกๆนะครับดูหยิ่งๆดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมคือ character เนี่ยมันก็ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคือตัวเองเนี่ยจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังสร้างความรำคาญสร้างอะไรที่มันแบบว่าขัดใจคนอ่านนะคือเองรู้ใช่ไหมว่าทำแบบนี้ต่อไปอ่ะมันจะยิ่งแย่ทำไมไม่ทำแบบนี้ก่อนวะทำไมไม่ทำแบบนี้จะดีกว่าว่าอะไรแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่อ่านแนวเนี้ยมักจะมีอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับก็นั่นแหละครับถ้าคุณ อ่านแนวนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับผมนะครับเราคือเพื่อนกันครับผม <laughs> นั่นแหละนะฮะเนี่ยครับผมอย่างน้องคิริโกะเนี่ยในตอนแรกที่ผมอ่านนะผมเองก็รู้สึกแบบว่า ไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้เท่าไหร่นะครับต่อให้เป็นสาวผมสั้นเนี่ยผมเองก็ไม่เว้นนะครับผมแต่ว่าพออ่านไปเรื่อยๆนะครับผมเองก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับผมเอาใจช่วยนะครับว่าจะเอาตัวรอดยังไงนะครับผมซึ่งถ้าจะพูดถึงข้อเสียของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความแปลกใหม่หรือว่าพล็อตในการดำเนินเรื่องนะครับที่อาจจะดูเป็นรูปแบบเดิมซะส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะไม่ได้มีจุดแตกต่างหรือว่าจุดที่มันทำให้รู้สึกว่าเป็นสยองขวัญไซไฟแบบใหม่นะครับก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่เป็นข้อเสียเนาะก็คือมันไม่ได้แปลกใหม่ซะทีเดียวนะครับผมแล้วมันก็ดูเป็นอะไรที่ดูเป็นคลาสสิกดีนะครับถ้าใครที่ดูหนังเกรด B มานะครับหรือว่าหนังแนวนี้มาเยอะเนี่ยคุณจะรู้สึก nostalgia หรือว่าระลึกถึงความหลังในหลายๆฉากหลายๆพล็อตอยู่เหมือนกันนะที่มันอยู่ในเรื่องนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะครับว่าคุณควรที่จะซื้อเรื่องนี้อ่านหรือไม่นะครับผมก็ถ้าใครนะครับที่อยากรู้ว่าปรสิตมรณะเนี่ยมันเป็นยังไงมันน่าซื้อไหมนะครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วนะต่อให้การ์ตูนเรื่องนี้มันจะสนุกหรือว่าผมแนะนำยังไงก็ตามนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันก็ สูงเอาเรื่องอยู่นะครับผมเนี่ยฮะ135 บาทนะครับจะสังเกตได้ว่าการ์ตูนของ ned นะครับในช่วงหลังเนี่ยจะรูปเล่มเป็นทรงประมาณนี้นะฮะก็คือจะเป็นรูปเล่มที่ดูสูงขึ้นมาประมาณนึงนะครับผมแล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะในการจัดรูปเล่มของ ned นะครับผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีกระบวนการยังไงนะแต่ว่า พอมันเป็นแบบนี้เลยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะลังเลนะครับว่าถ้าจะซื้อมาอ่านนี้หรือเปล่านะเพราะว่าราคามันก็สูงใช่ไหมนะครับผมก็นั่นแหละฮะดูคลิปนี้เป็น แนวทางนะครับ ก็ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะเพราะว่าต่อให้มันไม่ได้แปลกใหม่มากนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอีกแนวนึงที่อ่านสนุกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแอบเสียดายก็คือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันสี่เล่มจบนะครับก็ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสนะครับผมก็รอให้มันออกมาครบสี่เล่มค่อยซื้อก็ได้นะฮะแต่ว่าในส่วนนั้นเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามนะครับผมไม่ต้องรอให้เขาออกจบนะฮะซื้อมาอ่านเลยนะครับ ทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะได้มีเงินหมุนเวียนนะครับไปซื้อลิขสิทธิ์อย่างอื่นนะครับหรือว่าตีพิมพ์การ์ตูนเรื่องอื่นนะครับหรือว่า reprint การ์ตูนเก่าๆนะครับที่หลายๆคนอยากให้ reprint กันนะฮะก็นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะสนับสนุนนะครับให้ทำกันนะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนนะครับรอจนจบแล้วค่อยซื้อนะครับเพราะว่าต่อให้ทางสำนักพิมพ์นะครับเขามีทุนมีอะไรนะแต่ว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามันต้องหมุนเวียนกันแล้วเนาะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรอให้เล่ม2ออกก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวปรสิตมรณะนะครับผมก็เอาไว้ที่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ